สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราเริ่มก่อนนะคะ เริ่มกันไปแล้วนะคะค่ะ
<laughs>
เล่นเริ่มพันกันค่ะเป็นยังไงบ้างคะได้ on air แล้ว
ขยับเข้ามาสิปุ้ย
อืม
โหทุกคนก็ให้ความรักกันเต็มเปี่ยมมากครับผมก็
อืม
ทั้งอาศิระดุจอัปสรแล้วก็คุณอาวิไลลำพาด้วยที่เปิดมาแล้วก็คุณแม่แบบโหคุณแม่มาแล้วคุณแม่
อืม
comeback อะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วก็คุณ
แล้วก็ ใช่แล้วก็คุณพลอยแล้วก็ชวิตด้วยครับผม
พลอย
อืม
แต่
ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบเอ็นดูแบบตัวละครพวกเราทุกคน
ใช่ค่ะ
อืม
แอนก็ดูที่บ้านนะคะก็แบบเขินไม่ไหวเห็นลูกๆเขาเล่นกัน
โอ
อ๋อ
น่ารักน่า
อันนี้เขินในจอหรือนอกจอ
้
เอ็นดู อืม
เขินในจอหรือนอกจอ
ดู ดูในฐานะคนดูครับผม
โอ้
อ่า
ยอันนี้ต้องถามหลังๆเอาอยู่ในวังกันก่อน
อืม โอ้โอ้ขอโทษค่ะ
อยู่เลยว่ากัน
อันนี้อยู่ด้วยคุณแม่ก็ไม่ค่อยสนับสนุนเนาะ
อ
เออ
กับลูกสาวสักเท่าไหร่กับบ้านนี้
ืม ไม่ค่ะคือทุกอย่างเป็นแผนการของเราที่ต้องการให้ลูกแบบว่า
หมายถึง
ดำเนินการจัดการ
การแก้แค้นอืม
อืม
อืมเอาไม่งั้นเริ่มก่อนแล้วกันว่า
ครับ
สามเรื่องที่ผ่านมาก็จะมีตัว keyword อ่ะเรื่องนี้ก็พี่แอนเป็นตัว keyword ที่จะต้องแบบว่า อ่ะคนต้นเรื่องอ่ะ
อืม
จริงๆมันยากแค่ไหนกับบทที่เราต้องแบกไว้พี่แอน
จุดกำเนิด
โอ้โห ก็ยากนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราตัวเราเองเนี่ยก็คือแบบ เราแบกความแค้นไว้แบบสองบ่าเต็มที่เลยเพื่อที่แบบรอวันนี้แหละวันที่แบบดุจอัปสรจะมาจัดการกับ ที่วังเทวพรหมทั้งหมดอืม
วังจุฑา
จุฑาเทพ
โอ้จุเทพเทพ <laughs> อยากบอกแล้วอย่าให้แม่หลับ
เราจะเคลมฝั่งไม่ได้
<laughs> อืมเราจะต้องแบบจัดการให้ได้
ได้ดู keyword ของแต่ละวังมาแล้วใช่ไหมคะ
ได้ดูแล้วค่ะ
วังเรามันจะเข้มข้นขนาดไหนคะ
เราไม่ได้อยู่ในวังไง
อ๋อ
บ้านเรา
ใช่
เนาะ
บ้านเรา
ใช่
เพราะว่าเขาทำลายเราใช่ไหมลูกลูกต้องไปจัดการ
จะ
ใช่ใช่ใช่
กลับมา
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
เป็นการเจอครั้งแรกนะคะพี่แอนเป็นไงบ้างคะน้อง
อื้อหือประทับใจค่ะเพราะว่าน้องคือ ตั้งใจมากต้องบอกว่าทุกคนแบบตั้งใจกันสุดๆนะแล้วแบบ ดุจอัปสรเป็นอะไรที่ คือเหมือนเป็นหมอให้แม่ตัวเองอะใช่ไหมคะต้องคอยแบบดูแลใจแม่ด้วยแล้วก็แบบรักษาแม่ไปด้วยในตัวอะไรเงี้ยซึ่งตัวแม่เองก็แบบเคมีสารเคมีในสมองแบบว่าไม่เท่ากันอะไรเงี้ยมีความแบบมีความรักมีความสัมพันธ์คือรักลูกแบบรักแบบรักผิดๆอะรักที่ต้องการที่จะแบบเป็นเจ้าของลูกแล้วก็บงการลูกให้จัดการทุกอย่างตามที่ตัวเองต้องการอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นโรคชนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบทางพี่จ๋าเองก็แบบก่อนที่จะแสดงอย่างเงี้ยค่ะพี่จ๋าเองก็ได้เรียก ทุกคนมาช่วยบรีฟมาแบบอธิบายของโลกนี้ให้แอนได้เข้าใจถึงตัววิไลลำพาอย่างลึกซึ้งคือแบบทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่เราจะเล่นเนี่ยเราก็แบบหลับตาแล้วก็เราก็นึกแบบ วิไลลำพาเข้ามา <laughs> แบบเข้ามาสิงอย่างเงี้ยเราก็เล่นไปคือมันเครียดมากเลยนะมันปวดหัวเลยอะเล่นเล่นเรื่องนี้แต่ละฉากที่เล่นไปค่ะ
อันนี้ พี่จ๋าได้บอกไหมคะเขาบอกว่าเป็นโรคอะไรอะไรแบบเนี้ย
ก็บอกค่ะเขาก็บอกว่าเป็นโรคเกี่ยวกับ บุคลิกภาพที่มันแบบก้ำกึ่ง คือแบบไม่สามารถคือมันไม่ชัดเจนอะคือมันไม่ใช่โรคซึมเศร้านะคะมันไม่ใช่ไบโพล่าแต่มันเป็นโรคชนิดหนึ่งซึ่งมันมีจริงๆกับตัวคนมันเกิดขึ้นได้อะค่ะแล้วแบบตัวในตัววิไลลำพามันเป็นระดับไฮซึ่งมันจะทำให้มันมีความเหวี่ยงความสวิงของอารมณ์ที่แบบรุนแรงอะไรเงี้ยมันต้องรับยาซึ่งลูกก็พาไปรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้อง อืม
เดี๋ยวเล่าหมดมันไม่ spoil มัน spoil ใช่ไหมแม่ spoil แล้วจบเรื่องเลย
หมดแล้ว หมดแล้ว spoil จบเรื่องแล้วครับ
ไม่ไม่แต่
โอเคปิดกล่องปิดเรื่องค่ะจบไปเลยโอ้
หมดแล้วครับ หมดแล้ว
ไม่แต่ teaser เราเป็นอย่างนั้นไง
ตายแล้วผ่านค่ะไปที่
teaser เรามาเป็นอย่างนั้นไง
อ่
เออ
ก็เป็นคนสองบุคลิกปะครับหรือว่า
า
ใช่ค่ะก็เหมือนคนสองบุคลิกเรียกอย่างทำตามความเข้าใจก็ได้
ก็คือดีสุดขั้วแต่พอดิ่งสุด
คือดิ่งสุดใช่ค่ะเวลาที่แบบมันดิ่งมันก็เหมือนแบบกรีดร้องแบบมันแบบมันไม่ได้ดั่งใจที่ตัวเองต้องการอะไรเงี้ยลูกก็ต้องเข้ามาปลอบอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบบอกว่า พูดมาสิว่าลูกเกลียดมันลูกเกลียดมันอะไรเงี้ย
อืม
ลูกก็ต้องพูดให้เราได้ยิน แบบสมใจของเราอย่างนี้
ไม่แต่ว่าตอนที่
แอนก็ถามแล้วถามอีกนะถามว่า
ว่าเออ
มีจริงๆเหรอคะ
ไม่แต่ตอนพี่แอนเล่นนะคะจะต้องไปดูไหมคะว่าบุคลิกแบบนี้มันจะต้องแสดงในเลเวลแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
แอนก็ถาม คือมันไม่ได้เป็นน้อยแล้วอะค่ะคือมันเป็นถึงขั้นจริงๆแล้วกินยาก็คือแบบเวลาที่ดุจอัปสรเอายามาให้กินเงี้ยเราก็แบบทำเหมือนว่าเราจะกินอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้กิน
ก็คือเป็นผู้ป่วยไปแล้ว
คือ ใช่ค่ะเราป่วยอยู่ค่ะ
อืม แต่จริงๆตอนที่มัน
เครียดสิคะ เครียดค่ะ
เล่นกี่เรื่องพี่แอนก็ไม่เคยได้เล่นที่บทที่แบบง่ายๆเนอะ
ใช่ไหมขอบคุณค่ะก็ดีค่ะเราก็พยายามเราก็เป็นการพัฒนาตัวเองด้วยอะค่ะให้เราแบบ ได้เข้าใจแล้วพอเราเข้าใจแล้วพอเราก้าวเข้ามาสู่ว่ามันมีโรคนี้จริงๆนะมันก็ทำให้เวลาเราไปไหนเงี้ยเราก็เจออ้าวคนนี้ก็เป็นอย่างนี้คนนั้นก็เป็นซึมเศร้าคนนี้ก็เป็นนี้คนนี้ก็อ๋อจริงๆแล้วมันมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยอะรอบๆตัวเราแต่ไม่ได้มีใครเข้ามาบอกว่าเขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะลูกสาวคะต้องรับมือแม่ยังไงบ้างคะแม่แอนด้วยนะ
ก็อย่างที่เคยบอกไปทุกที่คือต้องเพิ่ม energy ตัวเองค่ะพลังคือพลังพี่แอนเยอะมากเวลาเข้าแล้วแบบไม่หมดเลยไม่ drop เลยตั้งแต่ take แรกยันแบบ สุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย ก็นับถือแล้วก็ นั่นแหละค่ะก็เลยพี่แอนช่วยด้วยว่าบางทีการโฮหนูไม่สามารถโฮเขาได้อะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าแบบต้องจับอย่างนี้ให้มันแน่นต้องแบบพูดต้องแบบปลอบให้รู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ก็กว่าจะได้แต่ละซีนก็คือแบบ
อืม
แรกๆก็ยากอยู่หลังๆก็คือเริ่มแบบพอเข้ากับแม่ได้แล้วก็เริ่มโฟลว์
โอ้ยหลังๆเข้ามาก็พรั่งพรูค่ะต้องติดตามกันยิ่งแบบว่า EP แบบว่าผ่านไปแบบ3-4วิโนซีนในโรงพยาบาลเราก็สนุกเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะ
อืม
spoil อีกแล้วค่ะ
อุ๊ย
สถานที่เฉยๆแต่เราไม่บอกว่าเป็นยังไง
อืมใช่ใช่ใช่
แต่เมื่อกี้ มิ้นบอกคือว่าเราต้องเพิ่มพลัง
ค่ะ
เออ
เพิ่มต้องเพิ่มยังไงเพราะพี่แอนก็คือ
เขาไม่ตกอ่ะ
มาสุดขนาดนั้นนะ
ก็คือเราต้องนิ่งค่ะ
เออเออ
จิตใจต้องนิ่งกว่าต้องเอาให้อยู่หมัดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ คุณแม่เขาก็จะระเบิดทุกอย่างออกมาส่วนเราก็คือจะต้องเป็นคนโฮเขาให้อยู่จับเขาให้แน่นให้เขารู้สึกปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
ใช แต่ น้องก็ต้องเพิ่มพลังของความรักความเข้าใจเข้ามาอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนแบบแม่ขาดไงคือเป็นคนที่ขาด
ใช่ใช่ค่ะ
ความรักตั้งแต่ ในภาคที่แล้วใช่ไหมคะแล้วมันก็เก็บสะสมความแค้น เก็บแต่พลังแบบพลังลบพลังลบเข้ามาในร่างกายจนมันเหมือนมันทำลายทุกอย่าง ในความรู้สึกของเราไปหมด มันก็เลย
แสดงว่า ในห้าเรื่องเรื่องนี้คือดราม่าสุดป่ะ
ก็เป็นอีกแนวหนึ่งค่ะ
โอ้เป็นอีกแนวหนึ่งครับ
อืม
เพราะว่าเรื่องอื่นก็จะมีดราม่าในเส้นของแต่ละคน
อาจจะ ของเขา
แต่ของเรา teaser เปิดมามันดูแบบ
แต่ของเราก็
เชื่อดเฉือนอย่างเดียวเลยนะ
เฉือนๆ
อ่า
โห
ครับ
นะคะ
อืม
ตาม
แต่ของ
คือถ้าไม่มีฝั่งนี้มาก็ไม่รู้เลยว่าฝั่งนี้ก็คือ
เรื่อง
dark ไปเลยนี่ก็คือสดใสสุด
ใช
ดูนั่งแบ่งฝั่งกัน่เลยดูดิ
เนี่ย
สดใสสดใสสุดอ่ะ
ตรงนี้ก็สดใสแต่ก็ยังมี part dark อยู่
ก็ยังมี part ของเขาอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มีดิฉันคนเดียวนี่แหละค่ะ ที่ dark แกะดำ
ดราม่า มาค่ะกองทัพบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
ครับผม
เป็นพี่คนโต
เรื่อง
พี่คนโต
พี่คนโตครับเป็นพี่คนโตสนุกดีครับก็จริงๆอ่ะขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยซ้ำที่ทำให้แบบอาศิระเกิดขึ้นได้เพราะว่า ทุกคนก็เล่นเป็นเหมือนน้องพีคจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
จนมาตอนนี้ทุกคนก็เห็นว่าพีคเป็นพี่ชายคนโตจริงๆเนาะจากที่ครับพี่อัน
ดูทุกคน
ไม่ไม่มองเฉยๆเอ็นดู
<laughs> ครับ
นี่เขาพูดถึง
ก็ดีใจครับดีใจดีใจที่แบบ ได้ร่วมงานกับทุกคนครับผม
มันยากไหมเพราะว่าในชีวิตจริงคือเป็นลูกคนเดียวปะ
ลูกคนเดียวครับใช่ครับ
แล้วต้องมาเป็นพี่ของสี่คน
อืม
ค่ะครับ
อืม
มันต้องขึงขนาดไหน
ยากครับ มันก็ต้องปรับเยอะมากครับต้องปรับจริงๆอะเหมือนกันเลยดุจอัปสรเมื่อกี้ที่มินก็ต้องเพิ่มความรักความเข้าใจสำหรับตัวเราเองเราก็ต้องเพิ่มความเสียสละแล้วก็ความรักในครอบครัวในพี่น้องที่เราต้องเชื่อว่าเขาเป็นพี่น้องของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
ครับผม
ม
มันก็ต้องใช้พลังในการแบบทำความเข้าใจเยอะพอสมควร
อืม partner เราว่าไงบ้างมิน
ครับ โอ้ก็เรา work ตอนนั้นเราเวิร์กช็อปกันเยอะมากครับกว่าจะเป็นอาศิระกับดุจอัปสรได้ก็โอ้โหก็เหนื่อยกันพอตัวเหมือนกันครับผม
จริงๆคิดว่ามันติดตรงไหนที่มันยังเข้าไม่ถึงอาชิระ
ครับ อาศิระใช่ไหมฮะ
เออ
สำหรับตัวพีคใช่ไหมครับ คือสำหรับตัวพีคอะมันก็มี ตอนนั้นที่อย่างเดียวเลยคือพีคต้องไปเวิร์กช็อป เรื่องเสียง เนาะแล้วก็มีการเวิร์กช็อปคือมันไม่ใช่แค่ตัวพี่เองหรอกแต่ว่ามันคือการทำงานร่วมกับแบบทีมเวิร์กคือมันจะแบบมาเป็นคนตัวพี่คนเดียวไม่ได้ก็ต้องอ่ะพอเข้ากับดุจอัปสรเข้ากับคุณอาวิไลลำพาเข้ากับน้องสาวแล้วก็เข้ากับเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยมันก็ต้องมี relationship ที่มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นพีคทำการบ้านมาดีแล้วสุดท้ายก็ต้องมาปรับกันหน้างานอยู่ดีครับผม
อืม
นั่นแหละครับ
เข้ากับใครยากสุดกับทีมนี้กับทีมน้องที่บ้าน
พี่ว่าน่าจะเป็นพวกห้าสี่ลิงที่เหลือมากกว่าครับ
ตีลิ
ทำไมอ่ะ มัน
ตามชื่อเลยครับเหมือนลิงมากเลยจับปูใส่กระด้ง
เออ
คือสงสารทีมงานนะฮะ
เออ เออ
ก็คือไมกี้กับเทศนี่ก็คือแบบว่าตัวป่วนของแบบกองมากเลยพลิกเลี้ยงน้องด้วยลำแข้งนะครับบางที
อ่า ทำไมอ่ะ
น้องปวดมากเลยครับป่วนป่วนแบบบางทีไมกี้พูดไปเรื่อยบ้าง ไมกี้พูดเยอะมากอะไรเงี้ยเทศก็ซนครับเป็นเด็กซนอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีพี่ก้าวที่เป็นพี่ใหญ่คอยแบบ
เออ เออ
คอยๆดูพี่น้องๆอีกทีนึงช่วยๆกันดูอะไรเงี้ยครับพี่กัฟด้วยอะไรเงี้ย
เออ
ครับ
แต่เราก็สื่อ
แต่เอ็นดูครับเอ็นดูน้องเอ็นดูน้อง
แต่ที่พูดมาเราดูไม่ได้เอ็นดูเลยนะเราอยากจะฉีกเอ็นให้ขาด
มาก ครับ คือเนี่ยแหละมันเป็นความพี่น้องกันจริงๆมันจะมี feel เนี่ยแหละครับ
เออเออ
มันก็ทำให้เราเข้าใจด้วยว่าอ๋อเลี้ยงน้องจริงๆมันเป็นยังไงอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
จริงๆมีดุไหม
ครับ
ดุไหมเพราะว่าแบบว่าสักที
พีคเป็นคนไม่ดุเท่าไหร่ครับแต่ว่า พีคก็ต้องแบบว่าแบบถ้าจะเข้าฉากกันแล้วจริงๆแล้วแบบยัง ทุกคนยังแบบว่าโอเคยังเล่นนู่นนี่นั่นอยู่เราก็แบบว่าค่อยๆเตือนกันเฉยๆครับผมก็ทำงานเป็นทีมเวิร์กกันมากกว่า
อื
ครับ
ม มิ้นเป็นยังไงบ้างร่วมงานกับ กองทัพพีค
เก่งค่ะเขา เป็นคนเก่งอยู่แล้ว
เขิน
ทำไมเราเป็นอะไร
ค่ะ
เขินเขินดูละครแล้วเขิน
เราเป็นอะไรก่อน อ๋อ
อื
เหรอ
ม
เออ
ได้ดูตอนหนึ่งตอนสองแล้วใช่ไหมครับ
อืมเขิน
ดูตอนนี้ก็
สุดยอด
ถามคำเดียวเปิดมาจะจีบ
เขิน
เดี๋ยวนะเราดูละครเหรอ
ไม่ ถามคำเดียวคือจะจีบตั้งแต่ EP แรกเลยเหรอเราไม่คิดจะทำปูเรื่องคนอื่นเหมือนเรื่องอื่นเหรอพี่ถามตรงๆเลยเนี่ย
คืออาศิระเขารอดูอัปสรมา2 ปีแล้วไงก็เลย
อ๋อ
อ๋อ
ใช่จริงๆมาถ้าใครได้ดูตั้งแต่ละออจันทร์ขวัญฤทัยใจพิสุทธิ์เนาะ จริงๆอาศิระเจอตั้งแต่ช่วงแรกแล้วที่เขาเจอมันก็เป็นช่วงระหว่างที่เขารอมามันก็ตามเนื้อเรื่องมาแหละ
เออ เพราะว่าเคยสัมภาษณ์เราอาจารย์กัฟบอกว่าใน character เป็นคนคลั่งรัก
อ่าครับ
แต่ของเรานี่เปิด EP แรกเราก็รักเขาเลยอ่ะเราไม่ต้องคลั่งก่อนเหรอ
ก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องข้างแล้วล่ะครับ
ก็ต้อง
อ๋อ
รักเลยครับ
อ่ะเป็นไงบ้างมินร่วมงานกับเขา พี่นอกเรื่องหน่อย
ก็อย่างที่บอกเขาเป็นคนเก่งค่ะแล้วก็เป็นอาศิระได้ สมบูรณ์แบบเขาเป็นพี่ใหญ่ได้ดีคือตอนแรกอย่างที่เคยบอกไปในทุกที่คือสัมภาษณ์แล้วรู้ว่าเขารับบทเป็นอาศิระแล้วด้วยตัว ในนิยายอะไรเงี้ยเขาต้องอายุเยอะอายุเยอะในห้าลิง
อายุเยอะ ใช่
เขาต้องมีความเป็นผู้ใหญ่เป็นพี่ใหญ่อะไรเงี้ยแล้วเราก็
อืม
ตอนนั้นไม่เคยเจอไม่รู้จัก แล้วก็ เห็นเขาแล้วเขารู้สึกว่าเขายังเด็กอยู่อะค่ะ
อืม
รู้สึกว่าเออมันจะได้เหรอแล้วเขาก็ประสบการณ์คือเขาเล่นมาเรื่องหนึ่งตอนนั้นตอนนี้คือเป็นแค่เริ่มเป็นเรื่องที่สองเองอะไรเงี้ยแต่เขา
อ่า
อืม
ก็แบบเหมือนฝีมือการแสดงก็ เก่งมากเหมือนเล่นมาหลายเรื่อง
ขอบคุณครับ
คือเขา
thank you
เข้าใจการแบบแสดงแบบจริง
อืม แสดงว่าตอนนี้ไม่เด็กแล้ว
ๆไม่เด็กแล้วค่ะฝีมือ
อ่า
อ่า
ทำไมพีคดูลุ้นคำตอบอะลูก
อะไรนะครับ
ทำไมดูลุ้นคำตอบ
เปล่าพี่รุ่นพี่อะ
พี่ไม่ได้ลุ้นพีคพี่ลุ้นแม่
อ๋อ อ๋อโอเค
แม่
หน้าตายิ้ม
ตอนนี้ไม่ใช่แม่แล้วตอนนี้คือเป็นคนดูทางบ้านแล้ว เป็นคนดูทางบ้านแล้วจิกหมอนแล้วเนี่ยแบบ
ยิ้ม
คำตอบยิ้มอะ ป้ายไฟมีไหมแม่ป้ายไฟ
เออ เอ้ยไม่ใช่ถือในใจเพราะว่า
เออ
อ๋อ
ไม่พอไงต้องสี่อันไง
แต่แม่เขาเป็นคนนี้อยู่แล้วอยู่ในกองเขาเป็นอย่างนี้เลย
เออ
เอา
ครับผม
เออ
เนี่ย
ถามจริงเราสองคนเวลาเข้าฉากเขากลัวพี่แอนไหมตอนอยู่ในกองอะตอนที่เข้าฉากกันอะ
คือตอนแรกเอาจริงๆคือไม่รู้ว่าพี่แอนเป็นคนยังไงใช่ไหมครับแต่พอเราไม่ใช่คือแบบด้วย
ยังไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเจอด้วยแบบประสบการณ์ของเขาด้วย
ต้องดู TikTok
โอ้เหรอคะ
ต้องดูตอนตี ตีเทนนิส
อ่า
เออ
จะวาง
แต่ว่าตอนแรก
แรง
เก่งมาก
พี่รู้ว่าอ่ะคนนี้คือพี่แอนซีเรียม
อ่าครับ
ไม่รู้
อ่ะ แล้วพ่อเราบอกยังไงบ้างเขาเป็นคนยังไง
ก็ คือตอนแรกก็คิด
พ่อเราบอกถามไปถึงพ่อ
ไม่ใช่
ไม่ปรึกษาไงเขาเคยเออ
ปรึกษาเออ
คือไม่ได้ปรึกษาอะไรมากครับแต่ว่าก็ คือไม่รู้ว่าตัวจริงพี่แอนเป็นยังไงคือทุกคนแหละไม่รู้ว่าตัวจริงเป็นยังไงพอเจอแล้วพี่แอนเป็นคนน่ารักมากเป็นคนที่แบบว่า
อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยครับ <laughs> อย่างนี้คือแบบว่าเป็น
อย่างนี้คือ
เขาต้องการให้พูดว่าไม่เต็ม
คนที่ friendly ไม่ใช่
<laughs> รั่วๆอะไรอย่างเงี้ยเขา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อารมณ์ดีใช่
ต้องการ
เป็นคนอารมณ์ดีเป็นคน
ไหม
อ่า
energy แบบเป็นเหมือนแบบพลังบวกอย่าง
เอง
อ่าดูเหมือนผิดคาดไหมที่เราตอนแรกคิดว่า
นี้ตลอดเลย
เห็นแล้วแบบ
เขาต้องน่ากลัวต้องเคร่งขรึมเหรอ
แล้วผิดคาดเหมือนกันครับผิดคาดเหมือนกัน
ความดูแต่บทบาทใช่ไหมล่ะ
แย่แล้วไม่มีความ น่าศรัทธาเลย
อ่า
ไม่แต่ดีใจดีใจที่แบบว่าเราได้แบบเราได้พูดคุยกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ยครับพูดคุย
เรา
เออ
แบบแชร์แลกเปลี่ยนประสบอะไรกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยสนุก
อื ม
เพราะว่าเรา
อ่ะมา
ฝั่งนี้
เป็นคนเก็บความเครียดไว้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราแบบบทเครียดแล้วอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราเครียด
อืมบรรยากาศที่
อ่าใช่
ตลอดทั้งวัน
ดี
มันก็ไม่ได้
มัน เราไม่ได้อะเราก็ต้องอยู่ในกองถ่ายต้องทำงานอย่างมีความสุขเนาะ
อืม
ก็คือไม่อยากแผ่ไปให้คนอื่นเขา
โอ้มันไม่ไหวนะมันนอนไม่หลับกลับบ้านไปมันนอนไม่หลับ
แต่พี่แอนก็คนบอกว่าเล่นกับพี่แอนพี่แอนเป็นวัยรุ่นตลอดเวลาไม่เหมือนแบบ
อืม
แล้วมันต้องเป็นยังไงอะเนาะเราก็แก่แม่ก็เหนื่อยเนาะแม่เหนื่อยใช่ไหมลูกอาจจะข้ามทางนี้เลย
ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวจะหลับเนอะบ้านนี้เนาะ
สองคนนี้ก็คือเล่นเรื่องเดียวกันไหม
ส่งพลังให้บ้านนี้ก่อนส่งพลังให้บ้านนี้
เล่นฝั่งนี้เขาเครียดมากฝั่งนี้เรา เล่นเรื่องเดียวกับเขาใช่ไหม
ชิลมาก
ชิล
ชิวชิว
ค่ะ
ชิลครับชิล
ชิวชิว
ใช
ชิล
่
อ่า
แต่ก็จะมี part เครียดครับพอแบบมากลางๆเรื่องแล้วอะไรเงี้ยก็จะมี part เครีย่ด
ใช
อืมชอบเรื่องนี้จังเลย spoil ทุกคนเลย
เออเอาพี่ถามก่อนเรื่องส่วนสูงคู่นี้เขาเข้าด้วยกันบ่อยมีปัญหาไหมคะตะกี้พี่สัมภาษณ์พี่มีปัญหามาก
อุ๊ย
คู่เรา
ไม่มีนะคะ
เออ
ใช่ครับแต่ทีมงานมี
ใช่ค่ะ
ปล่อยเป็นหน้าที่ทีมงาน
ยังไงคือเฟรมมันนี่เหรอหรือว่ายังไง
<laughs> อืม เฟรมมันก็คงเหลื่อมกันเยอะอยู่ค่ะ
ตอนแม่ตอนถ่ายกันจริงๆหนูยืนบนบล็อกไม่ลูกบนลังบนอะไรอย่างงี้มั้ยหรือไม่
ถ้า close up ถ้า close up อะครับยืนบนราง
ใช่
อ่
แต่ว่าถ้าเป็นแบบ
แต่ถ้าแบบถ้า
า
ปกติก็คือเป็น
กว้างๆก็แบบ
ก็ไม่ใช่
เรียวๆเลยค่ะใช
ใช่ไม่ครับ
ไหมอื่ ม
อืม อ่ะ character เป็นยังไงบ้างของเราแต่ละคน
ของหนูก็จะเป็นผู้หญิงที่เก่งอะค่ะฉลาดแล้วก็มีความแบบ มั่นใจในตัวเองเป็นคนดุ เพราะฉะนั้นคนที่ เคยโดนดุมาแล้วอย่างพี่เพชร
อ่าพี่ก็จะโดนดุบ่อยเหมือนกัน
ใช
อื่
พี่เพชรจะโดนดุ
ม
อืม
บ่อยมากแล้วก็จะไม่ชอบคนที่เจ้าชู้อย่างพี่ชวิตค่ะ เราก็จะตั้งแง่กับเขาไว้เลยว่าแบบเราจะไม่เอาผู้ชายแบบนี้เด็ดขาด
อืม
อืม
แต่พี่ชีวิต
อืม
อืม
ก็หยอดแรงเนาะ
หยอดเก่งค่ะ
อืม
เคิร์มมาเคิร์มมา
ช็อตเขาตลอดอะค่ะ
เออเออเออจริงๆพอเล่นแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นมีนหรือเป็นพี่ไอ้นี่อยู่ใน character
ช่วงแรกๆเหมือนจะยังไม่ได้เป็น เหมือนมีนเออมันจะยังมีความแบบ
แบบเก่งไง
เขินอายกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอหลังๆรู้สึกว่า นี่คือชวิตหรือนี่คือมีนเพราะว่ามีความกวนคล้ายๆกันเลย
อืม
อืม
อืมอ่ะแล้วมีเป็นไง character เจ้าชู้
ครับผมก็เป็นคน รักสนุกครับผมชอบอิสระอะไรเงี้ย
แล้วสนุกไม่
รัก
คืออะไร
ผูกพัน
สนุก
เพย์บอย
เพย์บอย
เป็นเพย์บอยหรือว่าไง
เพลย์บอย
เป็นเพย์บอยก็คือเป็นเพย์บอยนั่นแหละครับแต่ด้วยความที่
เออ
จริงๆอ่ะเราชอบคุณพลอยอยู่แล้วแล้วก็คุณพลอยก็มองว่าเราเป็น character เจ้าชู้ก็เลยแบบไม่รับรักสักที
อืม
เราก็เลยแบบ เจ้าชู้แบบเที่ยวตามภาษาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนใช่ประชดตัวเองด้วย
ประชดรัก
ครับผมก็จนพ่อมาบังคับว่าต้องแต่งงานภายในปีนี้ครับถึงจะได้มรดกต่ออะไรเงี้ยก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ
อืมจริงๆเวลาคุยกันมันยากมะ
ไม่ยากไม่
ไม่
ไม่จริงๆ
ยากไม่ยาก
ยาก
เพราะว่า
ปกติปกติปกตินี่ปกติเลย
ปกติเลยคุยกันปกติเลยค่ะ
ปกติเลยครับ
เออแสดงว่าเราเป็น part สดใสที่สุดในดุจอัปสร
โอ้
ใช่แหละถ้าเทียบกับบทเขา
จริงๆในบริษัทก็สดใสนะบริษัทก็สนุกนะ
อ่าถ้าเทียบแต่ว่า
เออ
ก็ถ้าเทียบกันใช่
จริงๆในตัวทุกตัวละครมันก็จะมีแบบความ
ใช่มีความน่ารักมีความ
มีความน่ารัก
อ่า
สดใสของทุกตัวละครอยู่แล้ว
ครับผม
อืมแล้วแม่สดใสไหมครับในเรื่อง งงงงว่าเล่นเรื่องเดียวกันไหมเริ่มงงแล้ว
คุณแม่คือข้อยกเว้น
เออ เออ
ข้อยกเว้น
เออ จริงๆทั้งหมดทั้งสี่คนมาร่วมงานกับพี่แอนรู้สึกยังไงบ้างเคยได้ยินชื่อพี่แอนซีเรียมใช่ไหมครับ
แบกความทุกข์ อืม
ครับเคยครับเคยได้ยิน
ความจริงลูกไม่ได้ยินก็บอก
เป็นยังไง
เคย
ไม่ได้ยินไม่เป็นไร
อ่ะรีวิว
เคยได้ยิน เคยได้ยินอยู่แล้วพี่แอน
รีวิวพี่แอนซีเรียมเป็นยังไง
ใช่
ฮะ
ก็ตอนที่เรายังไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นกับใครบ้างอะไรเงี้ยแต่แบบเห็นชื่อพี่แอนมาแบบอุ้ยแบบเราไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยแล้วก็เจอประทับใจซีนแรกเลยที่เจอคือเจอตอนที่เขาวีนตรง
อืม
ไม่ spoil ดีกว่า
สบายอีกแล้ว
ไม่ spoil ดีกว่า
โอ๊ยการจะพูดต่อเลย
กำลังจะพูดต่อเลยพูดจริง
ก็บอกไอ้เรื่องเนี้ย spoil ทุกคน
ไม่ แล้วพี่แอนนี่คือแบบ พร้อมที่จะรอเล่าต่อ
เออ
ไม่มีใครเบรกเลยผมก็เกือบเล่าครับผมก็แบบเจอซีนแรกก็ปะทะกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออเออจริงๆพอพี่แอนเล่นดราม่าเรามีกลัวกันไหมแต่ละคนนะ
กลัวค่ะ
อืม
อืมยังไงบ้างยังไงบ้าง
ต้องไม่สิลูกต้องไม่
ตอนแรกที่หนูเข้าอ่ะไม่ต้องไม่ค่ะแต่ว่าเข้าซีนแรกจำได้เลยวันแรกที่บ้านดุดอะไรเงี้ย
เออเออใช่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 
อันนั้น ต้องบอกก่อนว่าในชีวิตจริงไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อน
อืมอืม
แล้วพอมาเจอครั้งแรกแล้วพี่แอนคือเล่นแบบ real มากเล่นจริงแล้วเล่นจริงทุกอย่าง energy พลังคือเยอะแล้วหนูก็คือแบบอ้องไปเลยอะค่ะซีนนั้นก็คือต้องถ่ายใหม่วิ่งไปเลยเพราะว่าไม่รู้หนูต้องทำตัวยังไงอะไรเงี้ย
วิง
ไม่เคยโดนดุใช่ไหมอยู่ที่บ้านหรือว่าไม่เคยโดนดุขนาด
อ่าอ่า
เคยโดนดุค่ะแต่
นี้
คือ <laughs> ถ้าเป็นสถานการณ์อย่างนี้ก็คือแบบ โอเคอาจจะแบบเงียบเดินหนีอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือในตัวแบบวิไลลำพาคือเขาระเบิดออกมาแล้วก็
อืม
ทุกอย่างตัวดุจอัปสรก็คือต้องแบบโฮเขากอดเขาอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยเป็นการรับมือที่แบบในชีวิตไม่เคยเจอมาก่อน
อ่ะแล้วอย่างตอน take เราทำหน้ายังไงที่มาถึงต้อง take อ่ะ
ทำได้ยังไง
ต้องคัดนะต้องคัดหมายถึงต้องคัดที่แบบ
หนูจับพี่แอนไม่อยู่บางทีเขาก็แบบหลุดแล้วหนูก็แบบแล้วในใจหนูแบบแล้วหนูจะทำยังไง <laughs> แล้วเขาก็ไม่คัดสักทีหนูก็แบบ โอเคกอดต่อ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
พี่แอนสัมผัสได้มาน้องว่าน้องเขาไป
หนูไม่
คือ
ไม่ถูก
กล้าตอนแรกอ่ะ
ใช่ใช่คือต้องบอกก่อนเพราะว่าเออน้องด้วยความที่น้องอ่ะเป็นคุณแม่น้องก็ใจดีอะค่ะแล้วก็คือแบบคุณแม่ก็จะแบบจะเบาๆคุณแม่จริงๆอะนะหมายถึงคุณแม่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขา
ก็เหมือนน้องอย่างเงี้ย
มากับครอบครัวที่แบบ
อ่า
สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยน้องก็อาจจะแบบไม่คิดว่าแบบว่า แม่จะเล่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าเราก็เล่นไปตามบทอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ามันระเบิดก็คือมันต้องระเบิดเพราะว่าเราก็ไปเวิร์กช็อปมาด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ใส่แบบเต็มที่ในความคิดของเราก็มันก็อยู่ในเหมือนคนที่มันคิดคนเดียวจินตนาการคนเดียวอะไรคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะพอมันใส่ไปมันก็แบบใส่เต็มที่อย่างเงี้ย น้องก็เลยตกใจแม่บ้าพลัง
อืมอ่า
ค่ะ
นี่ก็มีกี่ EP คะ
อุ้ย
เท่ากันแบบ10
ทั้งหมด
15
15
15
ค่ะ
16 ใช่ไหม
ครับตอนนี้ผ่านไป 12 ก็เหลือประมาณ 13 EP ครับผม
15 EP ค่ะ
อืม
อืม
อ่ะ
มันขอ
ผ่านไปสอง
ผ่านไป
ผ่านไป
ไป
สอง
สอง
ผ่านไปสองเหลืออีก 13
ได้ยินว่า 12 ใช่ไหม
เออ
ใช่
เออได้ยินว่า
ใช่
ได้ว่า
12
ผ่าน
ผ่านไป
12
ไปสอง
12
ก็เลยเอ๊ะเราว่าเราก็ไม่ได้ดูเยอะขนาดนั้นเนาะ
EP
อืมอืมอืม
ผ่านไป2 EP เหลือ13ไง
เออถูก
อ่
อ่า
ต้องครับผม
า
ครับผม
อืม ครับ
ให้ฝากเพราะว่าหลายคนบอกว่าดุจอัปสรดราม่าสุดขนาดป้าแจ๋วยังบอกเลยว่า
อ่า อืม
ทุกอย่างมันดูกลมกล่อมไปหมดเลยอะ
ก็
ความดราม่ามันจะ
อืม
สาธุค่ะ
มาอยู่ตรงดุจอัปสรยังไงบ้าง อ่ะฝากครับ
ดุจอัปสรความดราม่ามันจะมีอยู่ตรงดุจอัปสรยังไงบ้าง
ก็อย่างแรกเลยคือ
โยนเลย
อย่างแรกคือปมของหม่อมหลวงวิไลลำพาที่หายตัวไปตั้งแต่ภาคที่แล้วตั้งแต่เรื่องแรกแล้วอจันทร์ขวัญฤทัยใจวิสุทธ์ก็จะมาสรุปที่นี่ค่ะก็
อืม
ปมก็หนักอยู่แล้วก็อย่างที่บอกเลยเป็นรักต้องห้ามก็เข้มข้นแน่นอน
อืม
ครับ
อืม
อ่ะ
ค่ะ
พี่แอน
พี่แอน
อ๋อค่ะก็
ปมของเรื่องของเรา
ก็ ก็ฝากวิไลลำพาด้วยนะคะว่า จุดจบของวิไลลำพาจะเป็นยังไงบ้างเราจะสามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสองตระกูลให้แบบ จบลงยังไงนะคะ
อ่ะฝั่งนี้ฝากไหม คู่เรา สดใสมาก
ลูกสู้ๆลูกสู้ๆ
ก็ฝากด้วยนะคะว่า พี่ชวิตจะเปลี่ยนจากเสือเป็นแมวเชื่องๆได้ไหม
เอ้
เอ้ย
แล้วจะยอมหยุดที่คุณพลอยจริงๆหรือเปล่า
ย นี่
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะฝากด้วย
ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณชวิตด้วยนะครับว่าจะ ทำภารกิจของ ตัวเองที่ได้รับจากคุณพ่อเนี่ยสำเร็จหรือเปล่าครับผม
ครับ
อืมอ่ะสุดท้ายค่ะคุณ
ขอบคุณค่ะ
นี
คะ
ครับผม
่
ยังไงทุกคนพูดไปหมดแล้วแหละว่าฝากดุจอัปสรด้วยแต่ยังไงก็ฝากเพลงประกอบละครทั้งสองเพลงประกอบละครด้วยนะครับก็ทั้งเพลงฟ้าแล้วก็เพลง
จะรักหรือ
จะรักหรือจะจากฉันไป
จะรักหรือจะจาก จะรักหรือจะจากฉันไปยังไงก็ฝากด้วยครับสำหรับเพลงสองเพลงนี้ด้วยครับผม
อืม ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร้องปิดรายการซะหน่อยสิคะ
ฟ้า
โอ้โห
เร็วเร็วเร็วเราต้อง
เราเป็นร้อยรอบแล้วมาช่อง
ท่าไหนท่าไหนท่าแรก
เราต้องมองฟ้าต้องมองฟ้า
มองฟ้ามองฟ้า
ต้องมองฟ้าอ๋อมอง
อ่ะ
ถ้าไม่
เอาท่อน
ฟ้า
ถนัดมองฟ้า
นั้นเลย
เออ
มองคนข้างๆก็ได้
เอ้ย
โอ้โห อันนั้นอาศิระมอง
ทุกคนมองฟ้า
อันนี้มองฟ้า
อ่า อ่า
ท่อนเดียวนะครับท่อนเดียว
ท่อนเดียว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 
หนึ่งสองสามมองขึ้นไปบนฟ้า แค่นั้นก่อนแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ